นักเรียนครับช่วยเก็บบัตรคำนะครับไม่ต้องอ่านคนละไม่เกินห้าบัตรครับ ขึ้นอยู่กับครูจะเป็นคนกำหนดเงื่อนไขนะครับว่า ปริมาณ นะครับบัตร ต่างๆอยู่ที่กระดานบูรณาการมีมากน้อยแค่ไหนเพียงไร เป็นคำเป็นข้อความที่สมบูรณ์หรือไม่ ครูก็สร้างเงื่อนไข และก็ให้เด็กช่วยกันเก็บ โดยไม่ต้องอ่านนะครับ ก็ถือว่าเขาได้มีส่วนร่วม ช่วย นะครับในการทำกิจกรรม เขาก็จะได้ คะแนน นะครับเป็นคะแนนขยัน เป็นคะแนนร่วมกิจกรรม เป็นคะแนนสะสมในชั่วโมง ซึ่งก็มีนักเรียนบางคนนะครับ ก็มีจำนวนน้อยจำนวนมาก นะครับขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ นะครับที่ให้ความสนใจ หรือไม่สนใจก็มีให้เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ เอาเร็วครับเร็วครับ นะครับครับนี่คือ ห้องปฏิบัติการพร้อมสอน โรงเรียนเทศบาลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งสอนโดยวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้ นะครับเป็นนวัตกรรมสื่อไร้ชอล์กครับ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ คิดผลิต จัดทำขึ้นมานะครับใช้สอนได้ทุกเนื้อหาวิชา ทุกกลุ่มสาระ ยังมีบัตรตกครับ นักเรียนยังมีบัตรตกครับพอพอครับพอ ทางด้านตองก็แบ่งแบ่งเพื่อนด้วย จะได้เสร็จเร็วๆนะครับถ้าเรา นะครับเก็บคนเดียวก็จะใช้เวลา นาน นะครับเห็นไหมครับ นี่เด็กเขาจะสนใจ ไม่เบื่อ นะครับแก้เซ็งได้การ ใช้วิธีสอนแบบดังกล่าวนี้ นะครับช่วยให้นักเรียน เรียนรู้ได้เร็ว แก้ปัญหาการเบื่อของผู้เรียนนะครับ ครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณสวัสดีครับ